มื้อนี้ สงสารน้ำว้า มื้อนี้รู้ตนน้ำว้า มื้อนี้มัดก้านกล้วยไว้ <laughs> ถ้าบ่มัดไว้น้ำว้าก็จะบ่ได้นอนกับพ่อ ก้านกล้วยจะมาหมุนมาแย่งเนาะ เราสงสารน้ำว้า สงสารน้ำว้าก็เลยต้อง มัดก้านกล้วยไว้จ้า แล้วก็มาถ่ายทำกับน้ำว้า น้ำว้าไม่ได้ ถ่ายทำหลายวันแล้วน้อยใจน้อยใจ น้ำว้าน้อยใจน่าสงสารจ้า ตาเสาง้อยเด้ยามถ้าเฮาปล่อย ถ้าเฮาปล่อยก้านกล้วยมานี่เห็นปูสาดบ่ได้เด้ย่างมาเลยเด้หม่นน้องมาเลยเด้ ย่างหม่นเหยียบน้องมาบ่ได้ว่าเด้คันคันเห็นพ่อปูสาดเห็นพ่อมานั่งมานอนนี่เอาละก้านกล้วย เราสงสารความรู้สึกน้ำว้านะคะน้ำว้าน้อยใจมาหลายวันแล้ว ลุกไปไสล่ะชบาแก้วอ่ะ
มันเที่ยว
ชบาแก้วเอ้ยสิเหยียบน้องเด้น้องนอนอยู่หั่นสามตัวสี่ตัวเด้น่ะ เหยียบน้องเด้ลูก บรรยากาศของดงทองฟาร์มจ้าบรรยากาศของเฮา เฮาก็จะทำคลิปตอนค่ำๆอากาศเย็นบ่เย็นแล้วค่ะร้อน <laughs> กำลังว่าอากาศเย็นๆร้อนกลางคืนก็ยังร้อน <laughs> สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มเราก็จะทำคลิปกันนะคะ
เราไปเที่ยวอย่าง
เพราะว่าเราจะว่างเวลานี้เนาะ
เที่ยวอย่างนี้ไม่เที่ยวโดนเที่ยว
นอนเจียวยามขอตาเพิ่นเบิ่งกล้องน้ำแม่เด้ ตาเพิ่นเบิ่งกล้องน้ำแม่ เหลียวเบิ่งแม่ถ่ายทำ ฮู้จักเบิดจ้าแค่เว้าบ่ได้ เฮาเฮ็ดหยังก็ฮู้จักน้อยใจก็เป็นฉลาดเบิด
เดินเรากลับมาเดินเรากลับมาเดินเรากลับมา
น้ำว้าเนี่ยฉลาดคักเปิดท่อน้ำเล่นเอาเอง ว่าเหลียวเบิ่งกล้องเหลียวเบิ่งสิงตาเบิ่งเฮาดิ
เดินเรากลับมาลูกมา
แม่พูดอะไรอ่ะ น้ำว้าใช่ไหม <laughs> เด็กๆก็จะนอน ทุกตัวนอน เขี้ยวเอี้ยงติปานใดสินอน
จบ
ปานใดจะนอน
จะมาจบเจ้าของ
<laughs> จะพาไปเบิ่งเด็กๆนอนจ้ะ
เอาเขานอนนอน
<laughs> ไปดูเด็กๆนอนกัน แก้วตา นอนแบบมีความสุขเลยนะแก้วตา ทั้งนอนกลางนี่วาเลนยับไปพุ่นใบตองจ้ะใบตอง แก้วตาพุ่นก้านกล้วย <laughs> ก้านกล้วยลูกโป่งงงเหลียวเบิ่งอยากมาจ้ะก้านกล้วยอยากมาสิงตาแล้วเบิ่งแล้วตาเขียวปัดตาเขียวปัดก้านกล้วย การกล้วยอยากมาจ้าแต่ว่าเฮาผูกไว้เนาะถ้าบ่ผูกไว้ก็ มาหมุนหมู่มาหมุนน้อง กะว่า น้ำว้านี่บ่ได้นอนใส่พ่อจักเที่ยเพราะว่าการกล้วยมาแย่งเนาะสงสาร มื้อนี้สงสารน้ำว้าก็เลย ก็เลยมัดการกล้วยไว้เนาะจ้าบ่ให้การกล้วยมาสงสารน้ำว้า สงสารความรู้สึกน้องน้ำว้าไม่ได้นอนกับพ่อหลายวันแล้ว วันนี้นอน นอนซบพ่อแล้วเด้อ ทุกวันน้อยใจไม่ได้นอน นอนซบพ่อแล้วมื้อนี้หลับแล้ว <laughs> ว่างอ่ะนอนเขียวเอียงอยู่พอถ้าได้ซบลงพ่อหลับเสริมเสริมเสริมตาเคิมเลย ตาเคิมเลย ตากำลังเคิมถ้าเฮาเอิ้นเด็กๆนี่แล่นวื้อเลยเด้ เด็กๆก็จะมาหยอก เด็กๆก็จะมักออกมาข้างนอกคือกันมักมาหยอกคือกัน
ไม่ใช่นะนับตา
เด็กๆเอ้ย
เออมันไม่ยังอยู่
เอ้าเอิ้นมาเล่นซื่อล่ะ บ่ต้องเอิ้นมาติ
หมอม้างกับไม่ยองหัวพ้นเลย
<laughs> ยองยางยองยางเหรอมา <laughs> ถ้ามานี่ก็เต้นโค้มเต้นขี้เต้นยองคน งานมาแล้ว แมวเหมียวมา
น้องไปหลกน้องไปหลก
ความสุขน้ำว่าจ้าถ้ามือใดการกล้วยบ่มาพ่ะการกล้วยยืนสิงตาเบิ่งอยู่พ่ะ น้ำว่าได้นอนหลับแล้วดีใจเด้ ถ้าได้นอนใส่พ่อนี่ดีใจทุกโตจะอยากนอนตักพ่อ แย่งกันเด้ ทุกมือก็มีแต่การกล้วยแย่งสนาเนาะการกล้วยตัวใหญ่ก็
ยังลูก
ก็เลยมัดแมงไตหลังเขา แมงไตทั้งหลัง ก็เลยมัดไว้บ่ให้มากวน ชีวิตตอนเย็นอากาศ
มามา
ค่ำๆของเรานะคะ
น้ำมันขึ้นชงเจ็ดจะ
เครียดตัว พ่อเอาใจตั้น
อ๋อว่าชงเจ็ดเลย
พ่อเอาใจ ให้ตั้นการกล้วยนอนตากเนาะก็เครียดตัว มื้อนี้ก็เลยมัดกันกล้วยไว้เลย ให้สิทธิพิเศษ น้องน้ำว้านะวันเนี้ย
ดู
ให้สิทธิพิเศษกับน้องน้ำว้าเลยค่ะ แมวก็อยากออกมาเด้พุ่น เห็นน้องมาก็ออกมาแมวน่ะ
มาดู
สมาชิกทุกตัวเรา แม่ งามตานอน ทุกตัวนอน มีอั่นเวลาไทยทำกับยามคืนล่ะจ้า ยามเว็นก็เฮ็ดเวียกไผเวียกนั้นมันเนาะไปไผไปมัน ก็จะบ่ใครได้เฮ็ดทำคลิปบางคนก็ว่าเอ้าสิคือทำคลิปแต่ยามคืนแท้เนาะจ้าเพราะว่าเราว่างตอนนี้เนาะว่างตอนกลางคืนได้ทำคลิปตอนกลางคืน นอนลงแล้วชบาแก้วนอนลงนอนลงนอนลงลูกนอนลงมันสิถือพ่อเด้นอนลงซะลูกนอนลงซะหมุนลงขวางลงขวางอยู่ยานเหยียบพ่อนอนเอาหอมแจม <laughs> สิหันมาหอมแจมพ่อ
นอนสนุก
นอนซะนอนซะลูกนอนซะจ้ะ
หลานนอนเขา
ทางนี้ก็ย่านเขามาญาดเด่นน้ำว่าย่านไอ้ชบาแก้วมาญาดตักพ่อฟ้าวเอาหัวไปกายไว้เด้ <laughs> เอาหัวไปกายไว้ย่านเขามาญาด
เขาบ่มาดอก เขาบ่มาดอก
ย่านเขามาญาดการกล้วยกับสิงตาเบิ้งผุนลุกมาลุกแล้วมาบ่ได้ถือมัดไว้เนาะคันบ่มัดไว้สงสารน้ำว่าอืมอย่ากัดขาแม่แม่เหมียวอย่ากัดขาแม่นะลูก วันนี้เป็นวันของน้ำว้าแล้ว เป็นวันของน้ำว้าเต็มเต็มนอนลงหลับแล้วจ้าหลับแล้วอ้าวเป็นวันของน้ำว้านอนใส่ตักพ่อผู้อ้ายเพิ่นกับพิงเล่นให้ความอบอุ่นน้ำว้าจ้าเลี้ยงแล้วก็ฮักคือลูกละจ้าทุกคนก็ถามว่าจะขายเขาได้ไหมก็คิดว่าบ่ขายเขาดอกจ้าฮักเขาคือลูกเลี้ยงอยู่กันไปความสุขเราอยู่กับน้ำว้านะคะเราคงไม่ขายเขานะคะขายเขาก็สิคิดอันน้ำเขาหัวนอนหลับน้ำลายยืดแล้วเด้ <laughs>
วาย
น้ำว้าน้ำลายยืดแล้วลูกน้ำลายยืดแล้วลูก
เป็นแต่นาย
<laughs> ได้นอนใส่พ่อโอ้ยดีใจหลายสุมือมีตะงอนตุ๊บป่องทุกวันไม่ได้นอนพี่การกล้วยแย่งไปหมดวันนี้ได้นอนน้ำลายยืดเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจน้ำว้าเข้ามาคอมเมนต์ทุกคลิปเข้ามาดูให้ทุกคลิปไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆเลยจ้าสวัสดีนะคะ